สวัสดีค่ะ นี่คือโรงเรียนบ้านแม่ทะลบ อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะพาไปดูผลการดำเนินโครงการอิ่มท้องสมองใสกันค่ะ ผมได้เรียนรู้วิธีเลี้ยงไก่ครับ สนุกมากเลย ผักที่เราปลูกเอง ปลอดสารและมีประโยชน์ค่ะ โครงการอิ่มท้องสมองใส จัดขึ้นเพื่อดูแลด้านอาหาร สุขภาพ และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนทุกด้านค่ะ นอกจากจะได้อาหารที่สดใหม่ นักเรียนยังได้เรียนรู้ทักษะการปลูกผักและเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งเป็นพื้นฐานชีวิตและอาชีพที่สำคัญ นี่คือผลผลิตจากการเรียนรู้ของนักเรียนที่เรานำมาใช้ประกอบอาหารกลางวันจริงๆ ค่ะ ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่การตรวจสอบวัตถุดิบ งบประมาณ และสนับสนุนโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทุกมื้อผ่านการดูแลใส่ใจตามหลักโภชนาการ
เราพยายามปรุงอาหารให้มีคุณค่าครบ ห้า หมู่ รสชาติถูกปากเด็กๆ และที่สำคัญสะอาดปลอดภัยค่ะ วันนี้ทำเมนูไข่พะโล้เด็กๆต้องชอบแน่ๆ ใช่ค่ะ เพิ่มผลไม้ด้วยนะ จะได้สดชื่น รสชาติกลมกล่อมได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ
นอกจากอาหารร้อนๆที่ครบห้าหมู่แล้ว เด็กๆยังได้รับนมและผลไม้ทุกวัน อาหารกลางวันทำให้เด็กๆแข็งแรง น้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น ลดภาวะทุพโภชนาการ และที่สำคัญทุกคนมีความสุข
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะลูก วันนี้มีไข่พะโล้อร่อยๆด้วยนะจ๊ะ
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยากมีมากนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ
หนูชอบไข่พะโล้มากๆ เต้าหู้กับไก่ก็อร่อยดีนะครับ เก่งมากลูก นั่งทานให้เรียบร้อยนะคะ
โครงการอิ่มท้องสมองใส โรงเรียนบ้านแม่ทะลบ บ๊ายบาย